สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ เป็นกระแสที่กล่าวถึงกันอย่างกว้างขวางในช่วงที่ผ่านมาทันที เมื่อมีกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถบีคาร์ยี่ห้อหนึ่ง พบปัญหาในการใช้งานชุดเกียร์ระบบ Dual Clutch จนนำมาสู่การเรียกร้องต่อผู้ผลิตรถยนต์รุ่นดังกล่าว แต่ทว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดสาวความเรื่องราวของปัญหาดังกล่าว ทว่าจะพาไปรู้จักเจ้าชุดเกียร์ที่หลายคนคิดว่าไม่เหมาะสำหรับประเทศไทย ระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่หรือ Dual Clutch นับว่าน่าจะเป็นระบบเกียร์ในโลกยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆนี้เอง โดยมันถูกคิดค้นครั้งแรกโดยอดอล์ฟ ทีกีส วิศวกรทางทหารชาวฝรั่งเศสในช่วงปี 1943 แต่แนวคิดของเขานั้นก็ยังไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในเวอร์ชั่นที่ใช้งานได้จริง เนื่องจากเหตุการณ์ของสงครามโลกครั้งที่2นั้น ดันเกิดขึ้นมาซะก่อน แต่จนแล้วจนรอด แนวคิดของระบบเกียร์ Dual Clutch ก็เกิดขึ้นภายใต้วิศวกรที่ผลิตรถยนต์จากเกาะอังกฤษแฮร์รี่ เว็บสเตอร์ ผู้ให้กำเนิดรถยนต์ยี่ห้อไทรอัมก่อนที่จะเริ่มทดลองใช้กับรถยนต์ต้นแบบที่ผลิตใช้ในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็น Ford Fiesta Mark I Ford Ranger รวมไปถึงรถยนต์เปอร์โย 205 โดยช่วงแรกของการพัฒนาใช้ชุดคลัตช์แห้งแบบแผ่นเดียว หรือหลายแผ่นซ้อนกันตามการออกแบบการรองรับแรงบิด ก่อนที่จะจดสิทธิบัตรในปี 1981 หลังการออกแบบของแฮร์รี่ โฟล์คสวาเกนและปอร์เช่ได้พัฒนาระบบเกียร์คลัตช์คู่ตามมา โดยเริ่มใช้กับรถแข่งของค่ายก่อนในช่วงปี 1980 ไม่ว่าจะเป็นปอร์เช่ 956 และ 962 ที่ใช้ในการแข่งขันเลอมองในปี 1983 และรถ Audi Sport Quattro S1 ที่ใช้ในการแข่งขันแรลลี่คาร์ แต่ไม่น่าแปลกใจที่ชุดเกียร์คลัตช์คู่จะใช้เวลายาวนานกว่า 20 ปี ในการเดินทางมาสู่มือของผู้บริโภค โดย Volkswagen Golf Mark IV R32 กลายเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลรุ่นแรกที่ติดตั้งระบบเกียร์ Dual Clutch ก่อนที่ในปี 2009 Volkswagen จะตัดสินใจในการพัฒนาระบบเกียร์ Dual Clutch เข้าสู่รถยนต์นั่งมากขึ้น และในปี 2010 ก็จะมีการแนะนำระบบเกียร์ดังกล่าวในรถ BMW จากนั้นมันก็เริ่มเป็นที่นิยมในรถยนต์สมรรถนะสูงมากมายในตลาดชั้นนำ ส่วนค่ายรถยนต์ที่ใช้รถยนต์เกียร์คลัตช์คู่ในรถยนต์นั่งมาอย่างยาวนานอย่าง Ford ได้เริ่มการพัฒนาระบบเกียร์ Dual Clutch ภายใต้ความร่วมมือกับ Greatech แล้วให้กำเนิดชุดเกียร์คลัตช์คู่ Power Shift ในปี 2005 ก่อนจะเริ่มติดตั้งในรถยนต์ที่วางจำหน่ายในตลาดปัจจุบัน ระบบเกียร์ Dual Clutch เป็นระบบเกียร์ที่ทำงานแบบ semi-automatic โดยการผสาน2แนวคิด ระหว่างระบบเกียร์ธรรมดา2ลูก และเกียร์อัตโนมัติ โดยแนวคิดของระบบเกียร์ใหม่นี้ เน้นในเรื่องการขึ้นเกียร์ตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยไม่เสียจังหวะ และยังทำให้ผู้ขับขี่ได้อารมณ์การขับขี่ของระบบเกียร์ธรรมดา แต่การขึ้นเกียร์อย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ลดการสูญเสียกำลัง ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไป ที่มาของชื่อระบบ Dual Clutch นั้นอยู่ที่การออกแบบ ให้แต่ละราวเกียร์มีชุดคลัตช์เป็นของตัวเอง โดยมากจะแบ่งกันออกเป็นระหว่างราวเกียร์ตำแหน่งเกียร์คู่ และราวเกียร์ในตำแหน่งเกียร์คี่ โดยชุดสมองกลเกียร์จะสั่งการทำงานให้ชุดเกียร์ตำแหน่งต่อไป รอเอาไว้จนกว่าจะถึงรอบและความเร็วที่กำหนด ในการเปลี่ยนเกียร์ครั้งต่อไป เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างต่อเนื่อง รวดเร็วและราบรื่น โดยในส่วนใหญ่ชุดเกียร์ Dual Clutch จะใช้เวลาเปลี่ยนเกียร์เฉลี่ย 0.05 ถึง 0.2 วินาที โดยประมาณ และเคยมีผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศกล่าวว่า ชุดเกียร์คลัตช์คู่นั้นมีการทำงานดีกว่าเกียร์อัตโนมัติทั่วไปถึง10%เลยทีเดียว การออกแบบชุดเกียร์ Dual Clutch โดยทั่วไประบบจะใช้ชุดคลัตช์แผ่นเดียวในคลัตช์2ตำแหน่ง แต่อาจจะใช้แบบหลายแผ่นซ้อนกันก็ได้ เพื่อให้สามารถรับแรงบิดจากเครื่องยนต์ได้มากขึ้น รวมถึงตัวคลัตช์เองนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะใช้การออกแบบเป็นคลัตช์แบบเปียก เพื่อช่วยในการระบายความร้อนได้ดีในระหว่างการใช้งาน โดยมากแล้วจะใช้ในกรณีที่เครื่องยนต์มีกำลังแรงบิดสูงสุดมากกว่า 350 นิวตันเมตรขึ้นไป หรืออย่างเช่นรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก บูกัตตี้เวรอน ก็มีการใช้คลัตช์แบบเปียกแบบหลายแผ่นซ้อนกัน ในระบบเกียร์คลัตช์คู่เช่นกัน เพื่อรองรับแรงบิดสูงสุด 1,250 นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ที่ทำกำลังสูง ในขณะที่ผู้ผลิตเกียร์ส่วนใหญ่ อาจจะตัดสินใจใช้ระบบคลัตช์แบบแห้ง เพื่อใช้ในรถยนต์นั่งขนาดเล็ก หรือรถยนต์ที่ไม่ได้มีกำลังเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดมากถึง 250 นิวตันเมตร แต่ระบบคลัตช์แห้งนั้นก็ทำให้การถ่ายทอดกำลังดีกว่า ทำให้ตัวเลขอัตราประหยัดน้ำมันดีกว่า เนื่องจากจะไม่มีช่วงจังหวะเสียกำลัง เมื่อเทียบกับระบบคลัตช์เปียก แต่กลับกันก็อาจจะทำให้ในบางจังหวะเกียร์มีเสียงดังในการทำงาน เช่นในการทำงานระหว่างเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ เป็นต้น อย่างไรก็ดี ปัญหาของชุดเกียร์คลัตช์คู่ ที่ส่งผลต่อการขับขี่ของผู้ใช้งานโดยทั่วไป รวมไปถึงในบ้านเรานั้น มาจากการที่ค่ายผู้ผลิตชุดเกียร์ให้ความสำคัญต่อการขึ้นตำแหน่งเกียร์ที่เหมาะสมในการขับขี่ ทำให้ชุดเกียร์คลัตช์คู่อัดแน่นด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อคำนวณหาจุดระหว่างการขึ้นและลงเกียร์ที่เหมาะสม เพื่อสั่งงานชุดคลัตช์ได้อย่างแม่นยำในตำแหน่งต่อไปว่า เมื่อไรควรจะขึ้นเกียร์ต่อไป ทำให้หลายครั้งผู้ใช้มักจะพบว่าเกียร์อาจจะขึ้นตำแหน่งไม่เหมาะสม เช่น ขึ้นตำแหน่งเร็วไป หรือช้าไป และส่งผลต่อการขับขี่ ในกรณีที่รถติด อาจจะพบอาการขึ้นเกียร์อย่างรวดเร็ว ทำให้รถพุ่งไปข้างหน้าเร็วเกินความต้องการ หรืออาจจะยากต่อการคุมคันเร่ง เพื่อหาจุดที่เกียร์จะขึ้นตำแหน่งต่อไป นี่ยังไม่นับรวมถึงบางจังหวะเช่นทางชัน หรือการขึ้นลานจอดรถ ซึ่งหลายท่านผู้ใช้ อาจจะพบว่าเกียร์ตอบสนองไม่ตรงกับความต้องการในการขับขี่ โดยเฉพาะด้วยการออกแบบให้ชุดเกียร์ทำงานคล้ายระบบเกียร์ธรรมดา มากกว่าระบบเกียร์อัตโนมัติทำให้รถที่มาพร้อมกับเกียร์ระบบ Dual Clutch บางรุ่น จะมีลักษณะดิบแบบเกียร์ธรรมดา เช่น คุณ kick down เพื่อเร่ง แต่รถตอบสนองช้าไปไม่ทันใจ เนื่องจากเกียร์คลัตช์คู่ทำงานแบบเกียร์ธรรมดา ใช้การขึ้นลงตำแหน่งเกียร์เป็นหลัก แต่ก็สามารถใช้การเลือกตำแหน่งเกียร์แบบ Toggle Switch เข้าช่วยได้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่สำคัญว่า คุณอาจต้องเข้าใจตัวชุดเกียร์แบบคลัตช์คู่ก่อนว่า มันไม่ใช่ชุดเกียร์อัตโนมัติทั่วไป และมันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณขับรถคันละหลายล้าน หรือขับรถคันละเป็นแสน แต่ทั้งหมดทั้งปวง มีหนึ่งหัวใจสำคัญเรื่องเดียวที่ว่า เราต้องเข้าใจการทำงานที่แตกต่างกันก่อน แม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าปัญหาระหว่างค่ายรถยนต์ที่มีปัญหา กับผู้ใช้ชาวไทย ท้ายสุดแล้วจะจบลงที่ใด แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะพาท่านผู้ชมทุกคน รู้จักและเข้าใจอย่างแท้จริง ถึงการทำงานของชุดเกียร์คลัตช์คู่ ที่เริ่มมีใช้ในรถยนต์หลายรุ่นในตลาดปัจจุบันครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ